เกมเสือกินงัว ฝึกความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว ขั้นตอนการเล่น หนึ่ง นักเรียนจับมือเป็นวงกลม ผู้เล่นเป็นเสืออยู่นอกวงกลม หนึ่งถึงสอง คน ส่วนผู้เล่นเป็นงัวจะอยู่ในวงกลม สามถึงสี่ คน สอง เมื่อสัญญาณเริ่ม ให้เสือพยายามมุดลอดวงกลม ซึ่งเป็นคอก เข้ามาจับหรือแตะตัวงัวให้ได้ สาม งัวพยายามหนี อย่าให้เสือแตะได้ โดยมุดออกจากคอกและเข้าคอกได้สะดวก สี่ คนที่ยืนเป็นคอก ต้องพยายามช่วยงัว ป้องกันเสือไม่ให้มุดลอดเข้าออกคอกได้สะดวก ห้า งัวเมื่อถูกเสือแตะได้ ก็เปลี่ยนไปเป็นเสือ เกมเบ็ดเตล็ด เป็นเกมที่มีกฎกติกาในการเล่นง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ใช้ทักษะและอุปกรณ์ในการเล่นน้อย และไม่จำเป็นต้องมีชิ้นใหญ่ เกมเบ็ดเตล็ดที่เหมาะสมกับวัยนักเรียน เช่น เกมเสือกินงัว